เดี๋ยวผมจะให้มองผ่านกระจกดำนะครับ แล้วก็สังเกตน้ำลวดว่ามันการทำงานเป็นยังไงนะครับ นี่จะเห็นว่ากระแสไฟเนี่ย มันจะเปิดไว้ตลอดแล้วก็เราเอาลวดไปหยอดหยอดนิดเดียวนะฮะหยอดหยอดแล้วน้ำลวดมันก็จะดูดเข้าไปนะครับ ดูดเข้าไปเป็นวงเป็นวง มันก็จะหลอมละลายซึมลงเป็นเนื้อเดียวกับชิ้นงาน สวัสดีครับ วันนี้suwat diy. จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ เรามาเริ่มจากการต่อสายหน้าตู้กันก่อนนะครับ อันนี้เป็นสายรีโมท ช่องรีโมทมันจะมี2ช่องนะครับ อีกช่องหนึ่งมันจะเป็นช่องพิเศษเอาไว้ต่อพวกฟุตสวิตช์นะช่องนี้นะครับ อันนี้เราไม่ใช้แล้วก็ off ไป อันนี้เป็นสายอาร์กอนนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไป ตู้เชื่อมตัวนี้ปุ่มจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรุ่นที่ไม่มีระบบเพา สายหัวเชื่อมนะครับ อันนี้มันจะมีรูปหัวเชื่อมอาร์กอนอยู่ อีกสายหนึ่งจะเป็นสายกาวนะครับ สายกาวเราจะต่อเข้ากับขั้วบวก แต่ถ้าเป็นการเชื่อมไฟฟ้าเนี่ย หัวเชื่อมจะอยู่ที่ขั้วบวกนะครับ อันนี้มันจะสลับกัน ถ้าเป็นการเชื่อมติ๊กนะเมื่อต่อตู้เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่จะเป็นสายที่เอาอาร์กอนนะครับ มันจะบอกเขียนว่า gas in นะฮะ ก็คือเราต่ออาร์กอนเข้าไป จากนั้นก็ไล่สายมาที่ถังอาร์กอนนะครับ ทำการเปิดวาล์วเข็มนี้มันจะบอกปริมาณของอาร์กอนในถังนะครับ ส่วนลูกลอยตัวนี้เราจะปรับใช้เท่าไหร่เราก็ปรับเอานะครับ มันจะมีเลขตัวเลขบอกอยู่ ตอนนี้เราใช้ถ้วยเบอร์8เราก็จะปรับไปที่เลข8นะครับ แต่เผื่อลมนิดนึงนะครับ อยู่กลางแจ้งก็ประมาณสักเลข10นะฮะ เผื่อลมพัดนะครับ ก็ปรับเอา ตังสเตนนะครับ มันจะมีผมจะยกตัวอย่างให้ดู3สีนะครับ สีแดงนี่เชื่อมไม่ได้นะครับ สีแดงเชื่อมแล้วละลายเลยที่ใช้ได้มันจะมีสีเขียวนะครับสีเขียวแล้วก็สีทองส่วนมากผมจะใช้สีทองนี่แหละนะครับ สีทองนี่มันจะเชื่อมได้ทั้งไฟ AC DC นะครับ แต่ถ้าสีแดงเชื่อมไฟ AC นี่คือละลายเลยนะ ส่วนการรับทังสเตนนะครับ ถ้าเชื่อมคาร์บอนเชื่อมสแตนเลสเราต้องรับให้แหลมนะครับแต่จะเชื่อมอลูไม่จำเป็นต้องแหลมนะ อันนี้ถ้าเราเชื่อม เหล็กนะครับเชื่อมสแตนเลสเราต้องรับให้แหลมแต่เชื่อมอลูมิเนียมเนี่ยถึงแหลมเวลาที่เราเชื่อมไปมันก็จะทู่นะ เราก็เชื่อมเราก็รับให้ พอประมาณนะครับพอไม่ให้มันเป็นเหลี่ยม นะ เท่านี้ก็พอนะครับไม่ต้องแหลมมากนะครับ ลวด มันก็จะมีทั้งลวดขนาด เล็กขนาดใหญ่นะครับอันนี้ตัวใหญ่นี่จะเป็นลวด 2.4 นะครับ ส่วนตัวเล็กนี่ก็จะเป็นลวด 1.6 เราเอาไว้เชื่อมกับชิ้นงานที่มันหนามันบางต่างกันเราก็เลือกใช้เอานะฮะ ชิ้นงานที่เราจะลองเชื่อมวันนี้นะครับนี่หนา 5 มิลนะฮะ ส่วนตัวบางก็มีนะครับ ตัวบางๆตัวนี้ 1 มิล นะครับเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมแบบวิธีควงนะครับ ปกติเขาเชื่อมอลูมิเนียมอ่ะเขาจะใช้หัวลอยแต่การเชื่อมควงเนี่ยมันก็มีประโยชน์เชื่อมได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองดู เมื่อเราเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับเปิดสวิตช์ on ขึ้นมา ไฟเหลืองๆด้านบนสองดวงเล็กๆเนี่ยจะต้องไม่ติดนะครับถ้าติดก็แสดงว่าตู้มีปัญหายัง เชื่อมไม่ได้ แล้วทีนี้เราจะมาเรียนรู้ปุ่มต่างๆที่อยู่บนหน้าตู้นะครับเริ่มจากอันดับแรก ตัวนี้จะมีรูป อาร์กอนกับรูปไฟฟ้านะครับรูปหัวเชื่อมอาร์กอนนะฮะ TIG กับ MMA MMA นี่คือไฟฟ้านะครับ แต่เราเชื่อม TIG แล้วก็กดขึ้นมาที่ TIG ด้านบนนะฮะ ส่วนปุ่มนี้มันจะเป็น สวิตช์รีโมทนะครับรีโมทเสริมตัวนี้นะครับซึ่งเราไม่ได้ใช้นะ แต่เราจะใช้รีโมทในหัวเชื่อม เราก็ off ไว้ก่อน ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟ DC ก็จะเชื่อมคาร์บอนเหล็กสแตนเลส ไทเทเนียมต่างๆนะครับเราใช้ปุ่ม DC แต่ถ้าเราจะเชื่อมอลูมิเนียมเราต้องกด ปุ่มนี้ปรับมาเป็น AC นะฮะ ส่วนปุ่มปรับนะครับปุ่มแรกนี่จะเป็นปุ่ม current ก็คือปรับกระแสไฟ จะเบาหรือจะแรงเราก็ปรับเอาตัวนี้นะครับ ส่วนปุ่ม down slope นะครับหน้าที่ของมันก็คือมันจะหน่วงกระแสไฟตามที่เราตั้งตามตัวเลขนะครับหลังจากที่เราปล่อยรีโมทไปแล้วเนี่ยกระแสไฟมันก็จะยังทำงานต่อไปอีก ไอ้ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของ การเป็นตามดนะครับ ส่วนปุ่ม post flow นะครับ หน้าที่ของมันก็คือมันจะ ปล่อยอาร์กอนออกมาหลังจากที่เราปล่อยรีโมทนะครับ เพื่อมาเลี้ยงแนวเชื่อมมาปกคลุมแนวเชื่อมแล้วก็เป็นการระบายความร้อนนะครับมันก็จะทำงานตามวินาทีที่เราตั้งไว้นะ ส่วน 2 ปุ่มด้านล่างนี้นะครับ ปุ่ม Pre-flow มันก็จะทำงานตรงข้ามกับ Post-flow Pre-flow นี่จะปล่อยอาร์กอนออกก่อนที่เราจะกดรีโมทนะฮะ อีกปุ่มหนึ่งปุ่มที่ 2 ก็คือปุ่ม Clean Width นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอันเดียวกันนะครับทำงานเหมือนกันกับ AC Balance นะฮะในตู้บางยี่ห้อเนี่ยเขาจะเขียนว่า AC Balance ซึ่ง ถ้าเราปรับมาที่ -5 เนี่ย มันจะแนวเชื่อมมันจะนูนนะครับ ซึมลึกแล้วก็ปลายทังสเตนจะมนน้อยนะครับ แต่ถ้าเราปรับมาเป็น 5 บวกนะฮะ แนวเชื่อมมันก็จะกว้าง การซึมลึกก็จะน้อย แล้วก็ปลายทังสเตนมันจะมนเยอะนะครับ เมื่อเรารู้จักการทำงานของปุ่มต่างๆบนหน้าตู้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มลงมือในการฝึกเชื่อมนะฮะ มือใหม่ส่วนมาก เวลาที่ฝึกเชื่อมตอนแรกเนี่ยจะบอกว่า ลวด มันไม่ละลายติดกับชิ้นงานนะครับ คือลวดละลายแต่ว่ามันไม่ติดกันละลายแล้วมันกลิ้งออกอะไรประมาณนี้นะฮะ สาเหตุก็คือ พอเรากดรีโมทหัวเชื่อมปุ๊บแล้วเรารีบแหย่ลวดเข้าไปเลยนะครับ บางทีมันก็ชิ้นงานมันยังไม่ร้อนนะครับ มันก็ จะไม่ค่อยติดกัน มันจะติดกันยาก อันดับแรกที่เราเชื่อมตอนแรกเนี่ยให้เราเปิดผิวก่อน ให้ตัวชิ้นงานมันมีความร้อนก่อนนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนจะเกิดบ่อหลอมอ่ะแล้วเราก็ค่อยแหย่ลวดเข้าไป เมื่อความร้อนของชิ้นงานมันร้อนได้ที่แล้วเนี่ย เราแหย่ลวดเข้าไปมันก็จะดูดเข้าเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนไฟเราก็ปรับเอานะครับ ถ้าไฟรู้สึกว่ามันเบาไปลวดไม่ค่อยละลายแล้วก็ปรับขึ้น ตามความเหมาะสม เวลาที่เราเชื่อมอลูมิเนียมที่เป็นไฟ AC นะครับ เสียงมันจะดังแบบนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่คือปกตินะฮะ ถ้าไฟ DC มันจะไม่ดัง แต่ถ้าไฟ AC มันจะเสียงมันจะดังแบบนี้นะครับ เมื่อเราเวลาที่เราเชื่อมเนี่ย เราก็คอยสังเกตนะครับ สังเกตว่าเวลาเราเชื่อมไปแล้วมันเป็นยังไง ถึงแม้ว่าเราจะศึกษาทางทฤษฎีมานะครับ แต่มันก็ช่วยไม่ได้มากนะครับ ที่ช่วยได้มากจริงๆคือ เราจะสังเกตจากที่เราเชื่อมไปนี่แหละ มันถึงจะรู้ว่าเราต้องปรับไฟยังไง เราต้องเชื่อมยังไง เราต้องเดินแนวยังไง ร้อนมากกระจกแตกเลยนะฮะ หลังจากที่เราเชื่อมไปแล้วเราก็มาสังเกตแนวเชื่อมถ้าแนวเชื่อมมัน นูนไปหรือว่ามันเหมือนไม่ค่อยละลายอาจจะไฟเบาไปแล้วก็ปรับเอานะครับ ปรับไฟให้เหมาะ ถ้าปุ่ม AC Balance นะครับ ถ้าเราปรับน้อย แนวเชื่อมมันก็จะแคบมันจะนูนนะครับ แต่ว่ามันจะซึมลึก แต่ถ้าเราปรับ AC Balance เยอะ แนวมันจะกว้างนะฮะ ส่วนการเดินแนวเชื่อมนะครับเราก็จะ เดินในลักษณะการหยอดลวดเอาก็คือ เราตั้งหัวอาร์กอนไว้นะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็หยอดลวดเดินไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันจะไม่ได้ควงเหมือนการเชื่อมคาร์บอนเชื่อมเหล็กแต่ควงก็ได้นะครับ จริงๆอ่ะผมเคยเชื่อมแล้วก็ผมควงแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็มีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจเพราะว่าช่วงนั้นผมทำคลิปใหม่ๆผมก็ไม่ได้อธิบาย คือการควงเนี่ยผมจะใช้เวลาที่เชื่อมแผ่นที่มันบางๆแผ่นบางๆแบบนี้นะครับถ้าเราไปจ่อเนี่ยแค่จ่อมันก็ทะลุแล้วนะครับแต่ถ้าการเชื่อมแบบควงอ่ะ คือมันจะทำให้ชิ้นงานบางๆ2ชิ้นติดกันได้นะ ทีนี้เราจะมาลองเชื่อม ที่มันเป็นชิ้นงาน2ชิ้นให้ติดกันนะครับ ถ้าเราหัดเชื่อมใหม่ๆเนี่ยเราต้องลองไปเรื่อยนะครับลองหลายๆครั้งนะครับมันจะค่อยๆสังเกตค่อยๆจับจุดไปได้นะ ถ้าเราเชื่อม ครั้งหนึ่งสองครั้งเนี่ยมันจะยังไม่รู้อะไรนะครับแต่ถ้าเราเชื่อมหลายๆรอบหลายๆครั้งเราจะเริ่มสังเกตเราจะเริ่มรู้แล้วก็เกิดความเคยชินเกิดความ คุ้นเคยนะฮะเกิดความชำนาญขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นต้องลองต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราลองเชื่อมชิ้นงานหนาไปแล้วนะครับทีนี้มาลองกับชิ้นบางๆดูบ้างนะครับ งานบางๆแบบนี้ ผมจะลองใช้วิธีเชื่อมแบบควงนะครับ อันที่จริงนะครับ ถ้าชิ้นงานมันบางมากเกินไปเนี่ยเราก็ไม่สมควรที่จะเชื่อมนะครับมันมีวิธี อย่างการพับการยิงรีเวท หรือว่าถ้าจะเชื่อมจริงๆก็เชื่อมแก๊สเชื่อมบักกีอย่างนั้นจะเหมาะกว่านะครับ แต่ถ้าว่าจะเชื่อมจริงๆมันก็สามารถเชื่อมได้เราก็พลิกแพลงเอานะครับอย่างที่ผมเชื่อมอยู่ตอนนี้ มันคือการพลิกแพลงคือการปรับประยุกต์ ให้เข้ากับลักษณะของงานนะครับ ก็โดยการควงหัวเชื่อมแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราจ่อ แล้วก็ใช้หัวลอยแบบเชื่อมชิ้นงานหนาๆเนี่ยแค่จ่อลงไปมันก็ทะลุแล้วนะครับลวดยังไม่ทันละลายเลย เนี่ยสังเกตว่าแนวเชื่อมนะครับมันยังหนาเลยนะฮะ มันไม่หลุดง่ายๆนะครับจนกว่าชิ้นงานขาดก่อนที่แนวเชื่อมจะหลุดนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นการทดลองให้ดูนะครับ เนี่ยหนามากแข็งแรงมากแนวเชื่อมนะฮะ ก็คือเราสามารถจะควงก็ได้นะครับถ้าเป็นลักษณะของชิ้นงานโดยเฉพาะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมชิ้นงาน ฉีกไปแล้วนะครับแต่แนวเชื่อมยังอยู่ ตอนนี้เราก็ลองนะครับลองเชื่อมลองปรับไปเรื่อยนะครับเมื่อเราเดินแนวได้แล้วเรามาลองปรับพวกปุ่ม downslope นะครับดูว่า เวลาที่เราจบเนี่ยถ้าเราไม่ปรับ downslope มันจะเป็นรอยลงไปนะครับแต่ถ้าเราปรับ downslope ช่วย นะมันก็จะ ไม่เป็นตามดไม่เป็นหลุมนะ แต่พวกฟังก์ชันต่างๆเนี่ย เมื่อเราเดินแนวได้แล้วนะครับเราก็มาเริ่มทำความคุ้นเคยกับการปรับหน้าตู้นะ ปล่อยรีโมทปุ๊บ สังเกตว่าไฟมันจะทำงานต่ออีกนิดนึงนะครับแล้วทีนี้รอยจบของชิ้นงานมันก็จะไม่เป็นหลุมนะ นี่คือ การเล่น หน้าตู้นะครับการปรับทำความคุ้นเคยกับการเชื่อมหน้าตู้ ทีนี้ลวดแต่ละขนาดนะครับเราก็ปรับไฟให้เหมาะนะครับอย่างถ้าลวด 2.4 แล้วก็ปรับไฟสูงหน่อยลวด 1.6 เราก็ปรับไฟลงมา เดี๋ยวผมจะให้มองผ่านกระจกดำนะครับแล้วก็สังเกตน้ำลวดว่ามันการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นว่ากระแสไฟเนี่ย มันจะเปิดไว้ตลอดแล้วก็เราเอาลวดไปหยอดหยอดนิดเดียวนะครับหยอดหยอด แล้วน้ำลวดมันก็จะดูดเข้าไปนะครับ ดูดเข้าไปเป็นวงเป็นวง มันก็จะหลอมละลายซึมลงเป็นเนื้อเดียวกับชิ้นงานนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่า ก็พอสังเกตเห็นนะครับเราแย่ลวดเข้าไปปุ๊บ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 มันก็จะดูดลงไปนะฮะ ในช่วงที่เราหัดเชื่อมใหม่ๆนะ เวลาที่เราเชื่อมเสร็จทุกครั้งเนี่ยให้เรามาสังเกตแนวเชื่อมของตัวเองว่า เราเชื่อมแบบนี้มันออกมาแบบไหนเราเชื่อมแบบนี้ทำไมมันออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็เอาตรงเนี้ยมาปรับปรุงนะครับเพื่อพัฒนา ให้ฝีมือเรา ดียิ่งขึ้นแล้วมันก็จะได้เกิดเป็นความชำนาญความเคยชินนะครับ ครับและนี่ก็เป็นวิธีการฝึกเชื่อมอลูมิเนียมเบื้องต้นที่ผมsuwat diy. ได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเชื่อมก็ลองไปฝึกดูนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ